หนึ่งสัญญาณของคนที่จริงจังในรักที่คุณไม่ควรมองข้ามนะคะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่เคยพูดว่ารักคุณ หรือบอกว่ารักคุณก็ตาม แต่คุณสามารถสังเกตได้จากสิ่งนี้ค่ะ ข้อแรกเลยเขาจะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคุณ ไม่ว่าจะจำในสิ่งที่คุณชอบมากเป็นพิเศษ อย่างเช่นคุณชอบทานอะไร คุณชอบดื่มอะไร ของใช้อะไรบ้างที่คุณใช้เป็นประจำ ผลไม้อะไรที่คุณชอบกินเป็นประจำ รวมไปถึงเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวคุณที่คุณได้เคยบอกเขาไป ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดคุณอ่ะบอกสิ่งที่คุณเคยใฝ่ฝัน บอกสิ่งที่คุณต้องการ เขาจะเก็บทุกรายละเอียดเหล่านี้ค่ะ เอาไว้แล้วจดจำมันได้ด้วยดี คนแบบนี้นะคะ คนที่คอยใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ จำเรื่องราวเกี่ยวกับคุณได้ จำรายละเอียดเกี่ยวกับคุณได้ แม้กระทั่งว่าเฮ้ย เราเจอกันครั้งแรกที่เว็บไซต์ไหน เออ แอปไหน ซึ่งบางทีคุณอาจจะคุยกับคนโคตรเยอะเลย จนจำไม่ได้ เผลอๆตอนที่คุยกันแรกๆ คุณอาจจะแบบไม่ได้อยากจะสนใจเขาเลย เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในสายตา ไม่ได้อยู่ในสเปคของคุณเลย แต่เขาเป็นคนที่รอคุณอยู่เสมอ คอยคุณอยู่เสมอ จนวันที่คุณหันกลับมามองแล้วคุยกับเขา ซึ่งเขาจำได้รายละเอียดได้ดีว่าเฮ้ยเขาเจอกับคุณที่ไหน อ่ะ แล้วอะไรยังไงเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ อันนี้คือสัญญาณของคนที่เขาใส่ใจ เขาชอบคุณ เขารักคุณ ถ้าคนเขาไม่สนใจแล้วไม่ใส่ใจคุณ เขาไม่มีทางที่จะจดจำรายละเอียดเกี่ยวกับคุณได้หรอกค่ะ เผลอๆ คือแบบว่าไม่ได้สนใจที่จะคุยกับคุณด้วยซ้ำ อันเนี้ยคือสิ่งที่คุณไม่ควรจะมองข้าม ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยโค้ชขา เราเจอคนที่โชคดีแบบนี้แล้ว แล้วเราอยากจะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ อยากให้คุณและเขาอ่ะมีโอกาสได้มาเจอกัน หรืออยากให้คุณและเขาค่ะ มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์กันไปต่อได้ มีอะไรช่วยได้ไหม โค้ชเอมแนะนำหินหยกนะคะ ที่โค้ชเอมใส่ หินหยกนี้นะคะ จะเป็นหินหยกที่ผ่านการปลุกเสก เมตตามหานิยมขั้นสูงเลยนะคะ ที่จะสามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก เพียงแค่คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ มันจะเสริมบารมี เสริมความโชคดี เสริมความสมหวังในสิ่งที่คุณขอให้กับคุณ แล้วหยกนะ โค้ชบอกเลยว่าคุณควรมีติดตัวไว้ ต่อให้จะปลูกเสกหรือไม่ปลูกเสกก็ตาม เพราะว่าหยกเป็นของที่มีค่า เป็นสิ่งที่ไม่ได้จะหามาง่ายๆ แล้วไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะคะ ดังนั้นน่ะ หยกน่ะควรจะมีไว้ติดตัวเพื่อเสริมบารมีให้กับตัวเองค่ะ ใครสนใจทักมาได้ที่แอดชะเอมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ